ครับก็เข้าหมายที่สองนะครับวันนี้ก็มากับตาชุมเหมือนเดิมครับ นั่งมัดมัดครบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะ
ง่วงเนี่ย
นะ ก็รังนี้ผมผมเข้ามาดูนะฮะป่านี้มันกำลังกัดคอนนะสิบสามวันที่สิบสามมิถุนายนนะถ้าผมจำไม่ผิด สิบสามมิถุนามันกำลังกัดคอนเลยนะแต่ยังไม่ทำรังนะบินบินมาแบบประมาณสักร้อยกว่าตัวได้ร้อยมาบินเข้าบินออกกัดคอนอยู่มันผมเคยโพสต์ไปนะ วันนี้ก็เลยเดินเข้ามาดูอยู่แล้วนะอยู่บนเนี้ย อยู่ตรงเนี้ยอยู่คืออยู่คอนเดิมนะคอนที่ผมเคยขึ้นตีเนี่ย ก็รังไม่ใหญ่เท่าล้อมอเตอร์ไซค์ แต่ก็ต้องเก็บเกี่ยวครับช่วงนี้ตัวอ่อนราคาดีน้ำผึ้งไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> น้ำผึ้งไม่ต้องพูดถึงนะฮะแต่ตัวอ่อนราคาดี
ไม่ใช่ไม่มีราคานะไม่มี
ไม่ไม่มีไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ไม่มีราคานะฮะ ไม่มีไม่มีขาย
ไม่ขาย
นะ
ตัวอ่อนบอกน้ำผึ้งไม่ใช่ไม่มีนะไม่มีราคา
รังอาจจะดูมืดๆหน่อยฮะ
ราคามีแต่ไม่มีน้ำมันขายให้เขา
รัง อู้วู้วู้วู้นี่ครับ ตอนนั้นกำลังกัดคอนเลยผมมาเนี่ยผมก็จะซูมอยู่ประมาณประมาณตรงนี้บินเข้าบินออกแต่ยังไม่ทำรังนะยังไม่ได้เกาะด้วย มากัดเหมือนกับกัดขี้ผึ้งอันเก่าออกอะที่ผมเคยตีไปสามสี่รอบเหมือนกันต้นนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับข้างบนครับ ประชุม <laughs> ประชุมลั่นถอยนะ ขึ้น ทลาย <laughs> ย่านเชือกเนี่ยย่านเชือกพวกกิ่งผุกิ่งแห้งนะ นี่ประชุมอาจจะมืดๆหน่อยนะ ลังอยู่ ลังอยู่โน่นนะ โอ้ยป่านหันขึ้นขนาดนั้นก็ตีเลย
เดี๋ยวตีไม่ให้ไงมันขึ้นมาง่ายเลยทีเดียว
โอ้โหลงแล้วนะครับ ลงไปหาฝนเลยนะครับ โอ้โห ยังไม่ทันขึ้นเลยนะครับนี่
อ๋อไม่กลัวควันด้วย
ลังอยู่นู่นนะฮะ ตัวอยู่นี่
กลัวควันด้วย
ไม่กลัวควันเลย
ไม่กลัวควันเลย
ดูสองคนนะฮะนัวครับ นัวเลย อืม โอเคครับไปลุ้นกันข้างบนครับ สวัสดีบนต้น โอ้เสียแรงขึ้นมานะครับ ตอนแรกนึกว่าเดือนหนึ่งที่ไหนได้มันล่อไปตั้งเดือนครึ่ง <laughs> โอเค ก็ไปเดือนครึ่งเนี่ยนับวันนับจำผิดเนี่ย ตอนผมเห็นมันมากัดคอนอยู่ตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นเนี่ยกัดคอนยังไม่มาเกาะเลย เดี๋ยวมันมีคลิปเก่าให้ดูอยู่นะที่ว่าผมมา เดินเข้ามาแล้วมันกัดคอนนะแต่ยังไม่เกาะ นี่ผมก็นับผิดนะเสียดายเลยนะน้ำก็ไม่มี ตัวก็แก่ โอ้ย เออรังเล็กๆแบบเนี้ย
โอเคนะ
ดุน่าดู หัวน้ำก็ไม่มีนะ โอเค เสียดายนะขึ้นมาแล้ว ทอยเจ็ดแปดลูก สรุปรังนี้ ปล่อยนะปล่อยไว้นะเผื่อมัน พ้นพ้นอยู่พ้นช่วงฤดูฝนนะก็อาจจะได้มาลุ้นกันนะถ้า ไม่มีพวกก่อสร้างอะไรเข้ามา ตัดมาเผาซะก่อนนะเพราะอยู่อาจจะลึกนะในป่านี้แล้วก็ที่สำคัญมันอยู่หมกนะอยู่หมก ก็ โอเคนะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ รังต่อไปนะและอาจจะเป็นน้ำสองนะครับผม โอ้โห ตอนตอนขึ้นลงมารับนะฮะตอนลงลงมาส่ง
ลงมาส่ง ทั้งรับทั้งส่ง
ทั้งรับทั้งส่งโอเคครับผม ไปดีกว่า